ยังไงคุมจิตยากไหม ยากนะอืมเราจะเห็นว่าคุมยาก นะ มันจะเคลื่อนไหว ให้เรารู้ว่าทุกครั้งที่เคลื่อนไปเนี่ยคือภพเกิดแล้ว ภพใหม่เกิดแล้วปุนัพพวาพินิพพติ ภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด เห็นไหม ดังนั้นเวลาเราจะตายเนี่ย เราคิดดูว่าเราจะควบคุมไหวไหมความคิดเราเนี่ย ไม่ให้มันขยับไปสร้างภพใหม่ นะ เวลามันขยับไปคิดเนี่ย นั่นคือการมีภพขึ้นแล้วก็เจริญงอกงามไพบูลย์ ก็คือคิดต่อใคร่ครวญต่อ ตรงนี้เรียกว่าชาติ นะหรือการเจริญงอกงามไพบูลย์เหมือนเมล็ดพืชมันงอกขึ้นแล้ว นะส่วนนี้เรียกชาติ นะ แล้วมันก็จะจบด้วยชรามรณะดับ พอดับปุ๊บก็ความคิดใหม่เกิดภพใหม่อีกแล้ว นะ ถ้าไม่ใช่ความคิดใหม่ก็คือกลับมา สร้างรูปกลับมาที่รูป รูปก็เกิด ความคิดเมื่อกี้ก็ดับ นะ จิตอยู่ตรงไหน นะ ตรงนั้นคือเกิด จิตหายไปจากที่ไหนตรงนั้นคือดับ จิตอยู่ตรงไหนตรงนั้นคือเจตนา จิตอยู่ตรงนั้น เจตนาก็อยู่ตรงนั้น จิตอยู่ตรงนั้นวิญญาณก็อยู่ตรงนั้น พระองค์บอกว่าปฐมังจิตตังอุปนัง ปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง นะ แรกจิต ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือแรกที่วิญญาณปรากฏ นะ ดังนั้นวิญญาณปรากฏขึ้นก็คือจิตเกิดขึ้น ตัวเดียวกัน นั่นคือวิญญาณไปรับรู้อารมณ์ใด นั่นคือก็จิตกำลังรับรู้อารมณ์นั้น นะ จิตรับรู้อารมณ์ใดตั้งอาศัยในอารมณ์ใด หรือวิญญาณตั้งอาศัยในอารมณ์ใด นะพระองค์จะเรียกอีกอย่างว่า เจตนาไปตั้งอยู่ จะอยู่ในพระสูตรที่พระศาสดาตรัส ตอบกับพระอานนท์เรื่องของ การเกิดขึ้นแห่งภพ